ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่ชอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อมาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอล FC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ระหว่างทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ พบกับทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ ชุนบุกอยู่อันดับ 2 ของตารางนะครับ มี 6 คะแนน ส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 4 นะครับ มีเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น SCG เอง ได้ทักทายจาก โรแลนด์ลินส์นะฮะ ชุมบุกเองก็ได้ออกแรงให้วีระเกิดพุทธาได้เซฟครับ ลูกนี้ลีดองกุ๊กยิงเข้าไปนะครับ แต่ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน แต่แล้วชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ก็ไม่ได้จุดโทษจากจังหวะนี้ครับแหมผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธง ว่าเป็นจังหวะทำแฮนด์บอลของพานุพงษ์วงศาและลีดองกุ๊กรับหน้าที่ยิงเข้าไป หลังจากนั้นอีกเพียงแค่ 3 นาทีครับ ก็มาได้ประตูที่ 2 จากปาร์คฮีโด นะลูกนี้เอดินโย เปิดไปได้สวยครับ แล้วก็จบเกมการแข่งขันก็เป็น ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เอาชนะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปได้ 2-0 ครับ เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมกันนะครับ สลาวิซ่าโยคาโนวิชนะครับ ก็ได้บอกว่าเกมในนัดนี้นะฮะผู้ตัดสิน ไม่ได้ให้เกียรติสโมสรเล็กๆจากเมืองไทยเลยละครับ เพราะว่ามีหลายจังหวะนะครับที่ เมืองทองเองเสียประโยชน์ ส่วนเกมในบ้านนัดหน้าวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ก็หวังว่าจะกลับมาคว้าชัยชนะ เป็นครั้งแรกในการเล่น FC Champions League เพื่อให้ของขวัญกับกองเชียร์กิเลนผยองนะฮะ ถึงแม้ว่าจะตกรอบไปแล้วก็ตามที แต่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ได้ประสบการณ์จากการลงทำการแข่งขันมา ทั้งหมด 5-6 เกมหลังจากนี้นะฮะ ก็คงจะต้องไปมุ่งสมาธิในฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ เพื่อที่จะกลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าใน FC Champions League ครับ ส่วนผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งนะครับ ระหว่างอุรุวะเรดไดมอนด์กับกวางโจวเอเวอร์แกนเด้นะฮะ ซึ่งกวางโจวเอเวอร์แกนเนี่ยผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็เหลือให้ลุ้นกันเพียงแค่ 2 ทีม คือชุมบุกฮุนไดมอเตอร์กับอุรุวะเรดไดมอนด์เรามากันที่สนามไซตามะนะครับ รังเหย้าของอุรุวะ เรดไดมอนด์ เป็นกวางโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะ นี้นะฮะเนี่ยแทงทะลุช่องมาและเป็นลูคัสบาริออสนะครับ อดีตนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะโหตัดหลบผู้รักษาประตูแล้วก็แปเข้าไปอย่างเหนือชั้น เพียงแค่นาทีที่ 36 เท่านั้น
Nobuhiro Kato, his second of this campaign.
แต่ว่าเจ้าบ้านนะครับอุระวะก็มาตามตีเสมอได้นะครับจากชินโช
Got a goal back in.
โดริกิครับ
Is that offside? Shinzo Karoki tapping in. Great work from Makino.
แล้วก็เป็นยูกิอาเบะฮะ
And that's another goal! A brilliant finish!
นักเตะตัวเก่ง
And he's
ที่เคยไปค้าแข้งที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้มาแล้วด้วย แล้วก็มาได้ลูกที่ 3 จากลูกโทษที่จุดโทษนะครับ เป็นมาซิโอ ริชาร์เดอร์นะครับ
Yes, he can! 3-1.
รับหน้าที่สังหารเข้าไป ก่อนช่วงท้ายเกมนะครับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์จะไล่มาได้อีกหนึ่งลูกจากโมริกุยครับ ก็ทำให้นัดหน้า SCG Muangthong United เจอกับทีมอุระวะเรดไดมอนด์นี่แหละครับ